ถ้าเราจะปฏิรูป เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นในระบบบริการเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องเน้นเราต้องให้ความสำคัญกับการปฏิรูประบบบริการสุขภาพระดับปฐมภูมินะครับ ที่ใช้พื้นที่เป็นฐานประชาชนเป็นศูนย์กลางก็คือที่ใกล้ชาวบ้านมากที่สุดครับ เราดูสิครับองค์ประกอบที่หนึ่งฐานทุน โอ้เรามีโครงสร้างในระบบเราอยู่แล้วครับเรามีสถานบริการในระดับปฐมภูมิก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือสถานีอนามัย เรามีศูนย์บริการสาธารณสุขขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรายังมีคลินิกเอกชนร้านขายยาอีกมากมาย ดูโครงสร้างเอื้อนะครับเรามีฐานทุนที่ดีแล้วแรงต้าน คณะกรรมาธิการอนุกรรมาธิการลงไปในพื้นที่เนี่ยเราได้รับการตอบรับเรื่องนี้อย่างมากเลยครับพี่น้องประชาชนเขาอยากเห็นการพัฒนา สถานบริการที่อยู่ใกล้บ้านเขาเขาอยากจะมีหมอประจำครอบครัวของเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ไหม ใช่เลยครับ ถ้าเราปฏิรูปเรื่องระบบบริการตรงนี้ได้เนี่ยจะทำให้เปลี่ยนวิธีคิดของผู้คนครับ จากเรื่องสุขภาพมองเรื่องโรคมองเรื่องโรงพยาบาลเปลี่ยนวิธีคิดว่า เราจะมองประชาชนและพื้นที่ครับเป็นหลัก ง่ายต่อการลงมือปฏิบัติขยายผลได้ไหม เราก็ไปทบทวนว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มทำกันในบางพื้นที่ ในเครือข่ายบริการปฐมภูมิในระดับอำเภอเริ่มต้นสามปีที่แล้วประมาณยี่สิบเอ็ดอำเภอ อีกหนึ่งปีต่อมาขยายเป็นสี่สิบสี่อำเภอล่าสุดกว่าสองร้อยอำเภอทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับไม่มากจุดเราคิดว่าระบบบริการนี้ถ้าจะทำ ทำสามเรื่องเท่านั้นเองหนึ่งให้มีกลไกระดับพื้นที่ ที่เขาสามารถบริหารจัดการตัวเขาเองได้แก้ปัญหาสุขภาพเขาได้เราต้องมีทีมผู้ให้บริการ ไม่ใช่เฉพาะหมอพยาบาลแต่หมายรวมถึงญาติเขาจิตอาสาที่อยู่ในชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับ และก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องระบบข้อมูลและการเงินที่ให้เอื้อ ต่อการขับเคลื่อนการปฏิรูประบบบริการเหล่านี้เป็นต้นผมคิดว่านี่คือตัวอย่างครับ ว่าถ้าเราคิดว่าเราจะปฏิรูปเนี่ยลองไปดูครับว่าจุดขานงัดของเรา คืออะไรนะครับ ย้ำครับ ผมคิดว่าเวลาเราคิดเนี่ยเราคิดใหญ่ได้ครับเรามีฝันใหญ่ได้ครับเรามีมิกดีมได้อาจารย์หมอประเวศบอกว่าให้ฝันให้ใหญ่ครับแต่เวลาทำเนี่ยให้เริ่มทำจากจุดเล็กๆครับจุดที่ทำแล้วมันมีความสำเร็จผู้คนอยากจะมาร่วมด้วยช่วยกัน ครับ